อ๋อหนูอยู่หอนี้เหรอคะ
ใช่
หอไหน
อ๋อหอนี้แหละเนี่ย
นี่ ด้านโน้น
หอนี
ที่ตรงนี้เฮ้ยจำได้ว่าเคยมาแล้วดาวอยู่ที่นี่เยอะเหมือนกันนะหอที่นี่หอคนสวยนะพี่ต้องแวะมาแล้วไม่ได้
้ สูงนะเนี่ย หรอ หอคนสวยแหมมาปากหวาน
หอคนสวย ถามหน่อยว่าอยู่หอนี้อยู่กับใครปกติ
อืม
อยู่กับแฟน
อยู่กับแฟน
จริงเห
ใช่
อ๋อนี่แฟนที่เป็นทอมมะทอม
รอ
ใช่
ไหมโอเค
ใช่ป่ะใช่แฟนที่เป็นทอมป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ปกติแล้วอยู่นานไหมอยู่มานานยังหอเนี้ยตั้งแต่เข้า
อันนี้ก็จะปีแล้วค่ะ
อืม อยู่
ตอนนี้เราอยู่
จะ
มาปี
ปี 4แล้วใช่ไหม
ปีแล้วใช่ค่ะ
แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ก็ อ๋อย้ายมาอยู่หอนี้จะปีแล้ว
ใช่
เรานี่นอนหลับเหรอหออยู่แบบใกล้แบบที่เที่ยวขนาดนี้
ติดเนี่ย ติดที่เที่ยวอ่ะ
มันจริงๆตอนแรกนอนไม่หลับค่ะตอนหลังมันก็ชิน
เออ
หลังๆหมั่นไส้ลงมานั่ง
โอ้ย ใกล้
เลย
กันโลอ่ะตื้อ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 
<laughs> บางทีอารมณ์ feel แบบเหมือนกับว่ากินเบียร์บนห้องเปิดหน้าต่างไว้เอา
ตื้อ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 
เฮ้ยเรามาทางนี้ดีกว่าเรามาทางนี้
เพลงเขา เขาเป็นอะไร
อะไรก็อยากไป
นี่บ่าย 3
เออเดี๋ยวไม่เป็นไร
อะไรมาตื่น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 แล้วเต้นอย่างนี้จริงเห
<laughs> ยัง
อะ
รอเวลาไปเที่ยวเต้นอย่างนี้จริงเหรอ
ฮะ ตื้อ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 
<laughs>
ไม่ใช่เออปลาไหน ไหนเขาไปไหน
พาขึ้นมาข้างบนหน่อยปะ
ได้ค่ะ
แล้วเราเคยมานั่งที่นี่ไหม หลบไปหลบไปหลบไป
นิด โอ้ยพี่ท็อป
ฮะ
อะไรไปปีนอะไรเมาค้างไอติมแน่เลย
อยู่กับแฟนค่ะแล้วก็เพื่อนคนหนึ่งเพื่อนเป็นชะนี
อ๋ออันนี้ตู้เสื้อผ้า
เพื่อนเป็นเกย์คนหนึ่ง
เพื่อน อ๋อเพื่อนเป็นเกย์คนนึง
ใช่
ไอพี่ไปละ
แล้วก็อ้ายไปไหน
ฮะโอ้รองเท้าเยอะนะเลยมีแต่รองเท้าผู้ชายทำไมอ่ะ
รองเท้าเพื่อนเป็นเกย์คนหนึ่งแล้วก็รองเท้าแฟน
โอ้มีนมด้วยแป๊บนึง พี่เจอนม
<laughs>
หน้ามันแล้วอ่ะทาปากนึง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เขาเรียกยาเหมือนแบบเสริมหน้าอกอ่ะ กินแล้วมันจะเพิ่ม
นี่
เฮ้ยนี่มอง
แต่ไม่รู้นะไม่เคยกิน
ไอ้นี่มอง
จริงเหรอ
ไอ้ไฮมองเลย
ไม่รู้นะเอาไปกินสิไม่มีไม่ใช่หรอเอาไปกินสิไม่มีไม่ใช่หรอไม่มีไม่มีไม่มีไม่ใช่หรอ
เฮ้ยมันหยิบแบบไม่ถามเลยมันหยิบเลย
ใช่ปะ
ให้ให้ป่ะให้ป่ะ
ก็เก็บกดโดนว่ามาเยอะ
ให้ป่ะให้ป่ะให้ป่ะ
เออ
ให้ปะ
เอาไปก็ได้ค่ะ
ได้ใช่ปะได้ปะ
กินป่ะ
เพราะว่าอันนี้
เอาแล้วเว้ย
เอา
มี
เทปหน้าเว้ยเฮ้ยเอาละ
เอา
อันเนี้ย
เทปหน้าพิธีกรเราจะใส่แหวกยันนี่
เทปหน้าก็คอยดูนะ
ครับผม
ไม่รู้ว่าใหญ่จริงป่ะนะเพราะว่าอันเนี้ยถ่ายรีวิวไง
จะอึมให้ดู
ไหนดูดิ
รีวิวสินค้าให้เฉย
อันนี้คือ before and after ก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> after
บ้า
น้ำตาลจะขอดูแลและรักเธอแบบนี้ตลอดไปสัญญาเชอรี่นี่เลย
เป็นมุมหนัง
ๆน่า
นี่เลย
อ๋อคือแฟนชื่อน้ำตาล
เกลียด ใช
อุ้ยหน้าตา
่
ชื่อหวาน
หล่อเหมือนกันนะหล่อเหลาเอาเครื่องเหมือนกันนะเนี่ยได้ข่าวว่าคนนี้นี่แต่งงานแล้วเหรอ
ไหน คนที่เจ็ด
ไม่ได้แต่งงานมันเนี่ย
เนี่ย
ไหน
มีถ่ายรูป
อันนี้เขาถ่าย
wedding กันด้วยแต่งงานแล้ว
อันนี้เป็นสตูเพื่อน
อ๋ออุ้ยแฟนหล่อมากเลยนะ
นี่ไม่จบจ้าวันวาเลนไทน์ใช่ปะ
ค่ะ อันนี้วันวาเลนไทน์
วันแห่งความรักปีนี้
โอ๊ยไม่ต้องอ่าน
ไม่มีอะไรอ่าน
อืม
ไม่มีอะไรให้นอกจากสิ่งนี้ขอให้ความรักของเรารักกันแบบนี้นานๆ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ หนี แฟนคนนี้คือคนที่แปดปะ
7
เจ็ดค่ะอย่าเพิ่มมูลค่า
คนที่เจ็ด แต่ว่าที่ผ่านมาก็คือมีมากี่คนแล้วเนี่ย
มีมา14แล้วคนนี้เป็นคนที่7
มา มาหกค่ะหกคน
หกอันนี้คือรวมผู้ชายยัง
อ๋อไม่ค่ะ
คือเคยคบผู้ชายมาก่อนไหม
ไม่รวมผู้ชายด้วย
เคย ค่ะ
แล้วถ้ารวมผู้ชายเข้าไปแฟนคนนี้เป็นคนที่21พอดีนะครับผม
จริงเหรอ
เปล่าค่ะ 52ค่ะ
อ๋อ
52
เอ้ย
ไม่ใช่ค่ะล้อเล่นค่ะ
ไม่ใช่มันเยอะ
ไปไหน
เฮ้ยโอ้ยโอ้โอ้ย
ไหว้ก่อนไหว้ก่อนพี่ท็อปไหว้
<laughs> พี่ขอเลขด้วย ระวังตามไปบ้าน
ให้
นี่
นะ
น้องมีสิ่งด
คืออะไรนี่คืออะไรอ่ะนี่คือ
อันนี้
ีๆ
อะไรอ่ะ
น้องจันทาค่ะ
อ๋อ
น้องจันทาทำไมถึงมีอยู่ในห้องล่ะครับเพราะอะไรอ่ะ
ใช่ ก็เหมือนเขาตามแฟนมา
อืม
รู้ได้ไงว่าตามแฟนมา
เหมือนเป็นลูกแฟน ไปสำนักฤาษีตาไฟอะค่ะเขาทัก
ครับผม
อ๋อเหรอ
ว่ามีเด็กตามแฟนมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็เลยต้องเรารับมาเลี้ยงด้วย
ก็เลยรับมาเลี้ยง
แต่ว่าน้องน้องก็โอเค
ตอนแรกเลี้ยงไม่ดีนะ
เลี้ยงไม่
เหรอ
ปล่อยปละละเลยแล้วแบบเคยเลิกกับแฟนทะเลาะกับแฟน
ดีแล้วเป็นไง
อืม
คือแฟนโดนไล่ออกจากที่ทำงาน คือแฟนอะทำงานอยู่สนามบินใช่
คนนี้ป่ะคนนี้ป่ะ
อ๋อ
ทำงานอยู่สนามบิน แล้วแบบโดนไล่จากที่ทำงาน
อืม
โดยที่ว่าหัวหน้าไม่ชอบ แล้วก็หาเรื่องแบบไล่ออกแค่นั้นเอง
อ๋อ
ใช่ หนูก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะ น้องเขาหรือเปล่า
น้องหรือเปล่า
แล้วเพราะว่ามีรปภอ่ะเขามีองค์ ก็เลยทักว่า
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไร
พี่เหมือนได้กลิ่นเลยว่ะ
ไม่กินอะไร
ได้กลิ่นอะไร
กลิ่นตีนกลิ่นตีนกลิ่นตีน
<laughs>
ตีนใครวะ
คือเอาจริงป่ะมุมเนี้ยมันมาตั้งแต่ตอน
ตีนตัวเองหรือเปล่า
โอ้โห ไม่ใช่
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ของหนูนะ
ยอมรับ
ไม่ใช่
<laughs>
มา
แล้วไงอืม
ก็เหมือนแบบทักว่าแบบเออน้องเขาแบบเลี้ยงไม่ดีนะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยโทษนะคะแล้วนี่รูปอะไรอะคะเนี่ย
อันนี้เป็นพ่อใหญ่ค่ะ อันนี้ของเพื่อนที่เป็นเกย์เขามีองค์ของพ่อใหญ่ก็เลย
พ่อใหญ่คืออะไรอะ
คือสถานเอ้ยเหมือนห้องหนูเป็นสถานศักดิ์สิทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่งว่า
อืมอ๋อคือแบบ
ห้องหนูเอาจริงปะคะน่ากลัวค่ะ
อืม
มานี่มานี่มานี่เมื่อกี้เห็นบอกว่าหนูเขาเป็นหนูแม็กซิมไง
ไหน
นี่คือภาพถ่ายตอนที่แบบโอ้โหพี่ขอดูหน่อยดิ
<laughs>
อืม
นี่ดูดิดูเอ็กมาก
เฮ้ย กระเป๋า
นี่ก็เอาอีกแล้ว
เป็นคนชอบกระเป๋า
เฮ้ย ชอบมาก
โทษนะใครสร้าง character นี้ให้มันเนี่ย
เฮ้ยคือเป็นคนชอบซื้อกระเป๋าอ่ะ
ใครสร้าง character ให้ฮาแบบนี้
ก็ส่วนมากเวลามีเพื่อนมาก็จะเอาเก้าอี้มันนั่งต่อกันเปิดหน้าต่างเนี่ยข้างหลังจะเป็นบังกะโลเป็นร้าน
อืม ชิ วๆอ่ะ
อ๋อ
เหล้า
ช
ออกิแนวอาศัยว่ายืมเพลงร้านเขา
วๆอ่ะ
ใช่
แต่นั่งชิวห้องเรา
ตรงปะ ตึ๊ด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 
เออ
เอาใหม่เดี๋ยวใหม่ดิ
อ่ะตึ๊ดน้อง
พี่ว่า
อืม
นี่พี่เวลาถ่ายรายการเสร็จอะพาเขาไปแบบเช็ดสมอง
พอแล้ว ทุกเช้าต้องกรวดน้ำให้มันตลอด อันนี้อยู่เมืองเอกนะครับผมเราจะมาตรวจคราบกันหน่อยน้องบอกเป็นคนรักษาความสะอาดใช้แฟนเนี่ยทำงานบ้านตลอดนะฮะแต่ตอนนี้เดี๋ยวมาขอตรวจคราบหน่อยแล้วกันนะครับผมเริ่มที่หมอนก่อนนี่เจอแล้วหนึ่งอัน
อืม อืมอ่ะ
อะไร
เจอเจออะไร
นี่นะฮะแต่ไม่รู้ว่าเป็นคราบอะไรนะครับผม
<laughs>
โอ้โหยังไม่ทันใส่เลยเจอแล้วอันนี้คือเป็นก้านอะไรไม่รู้หนึ่งก้านนะครับผม
อะไร โอ้โห
ผ่าน ถือว่าผ่านเป็นคนสะอาดมากแต่ไม่ใช่เราที่สะอาดแฟนเราสะอาดดี
ความสะอาดใช่ไหม ก็วันนี้ไฮมีสกู๊ปที่แบบว่า 5 วิธีเคล็ดลับที่ทำให้คุณหุ่นดี แล้วช่วงหน้านะ ห้ามพลาดเด็ดขาด พี่ท็อปคงแบบตั้งใจทำงานอะ่ะเพราะจะพาไปบุกตู้เสื้อผ้ากัน สาวๆ ทั้งหลายที่อยากสวยหุ่นดี มาฟังทางนี้กันเร็ว วิธีง่ายๆที่ทำได้ทุกวัน ข้อ 1 การหัวเราะ นอกจากจะทำให้เราสดชื่นในแต่ละวันแล้วเนี่ย ยังช่วยให้ร่างกายลดหลั่งสารคอร์ติโซนออกมา จึงไม่มีการเก็บสะสมไขมันอีกด้วย ข้อ 2 การนอน เราควรนอนให้ครบ 8 ชั่วโมง พอช่วยยับยั้งการหลั่งสารคอร์ติโซน เนื่องจากร่างกายเราไม่สามารถแยกออกว่านอนกับไม่นอนด้วยกิจกรรมใด ข้อที่ 3 การตีลังกา จะทำให้มีการเกร็งของกล้ามเนื้อ ทำให้แข็งแรงและทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งการเผาผลาญที่ดีต้องอาศัยกล้ามเนื้อที่แข็งแรงนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 การกินพริก เครื่องเทศ สมุนไพร ก็ช่วยให้ร่างกายร้อนและเกิดการเผาผลาญได้ดีขึ้น และช่วยกระตุ้นการทำงานของต่อมไทรอยด์ ข้อที่ 5 น้ำเปล่าก็ช่วยได้นะ การดื่มน้ำเยอะๆ จะช่วยลดการเก็บน้ำของร่างกาย ที่ทำให้เราดูบวมน้ำ วิธีง่ายๆที่ทำได้ไม่ยาก แต่ให้หุ่นสวยสุขภาพดี ต้องหันมาใส่ใจดูแลตัวเองกันแล้วนะคะ